สวัสดีทักทายยามค่ำจ้า FC ทุกคน <laughs> วันนี้พี่นุชมาแจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้าที่ อยู่พื้นที่ห่างไกล พื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษ พื้นที่หมู่เกาะนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกคือตอนนี้พี่นุชก็ยังส่งแต่ ส่งกับแฟลชนะคะ มันจะมี ค่าส่ง ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือค่อนข้างจะแพงนะคะ ข่าวดีก็คือว่า ตอนนี้นะคะ ถ้าใครสั่งของพี่นุชนะคะ แล้วอยู่ในพื้นที่ ท่องเที่ยว พื้นที่หมู่เกาะ พื้นที่ห่างไกลนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเสียค่า ขนส่งพิเศษแล้วนะคะ แต่มีข้อแม้ อย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องเป็น โอนเท่านั้นนะคะ ถ้าเก็บปลายทางเนี่ย ยังไม่มีนะคะ ก็คือคุณ ถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกโอนต้องเก็บปลายทางเนี่ย ก็ยังจะต้องเสีย ค่าส่งพิเศษเหล่านี้อยู่ เพราะว่าพี่นุชก็ยังจะต้องเป็นส่งแฟลชเพราะว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยพี่นุชมีระบบเดียวก็คือแฟลชแต่ถ้าเราโอนมาเนี่ย พี่นุชจะโยกไป ส่งขนส่งที่ไม่ต้องเสีย ค่าส่งให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้านะคะที่มั่นใจในตัวพี่นุชว่าร้านพี่นุชขายจริงส่งจริง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ พิเศษเหล่านั้นนะคะ ก็คือตอนนี้สั่งกับพี่นุชแบบโอน ไม่ต้องเสียค่าพื้นที่ห่างไกลแล้วนะคะ โอเค วันนี้มาแจ้งข่าวดีแค่นี้นะคะ ก็คือ ฝากช่วย กดแชร์นะคะ บอกกับคนอื่นๆให้พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ